หรือขายทางเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งน้องเขามีความถนัดทางด้าน
อ่า
อู่ซ่อมรถหรือว่าการทำพ่นสีรถหรือความรู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งอายุแค่สิบห้าปีนะคะท่านผู้ชมค่ะน้องมีธุรกิจตรงตัวนี้ค่ะถือว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะนอกจาก
ครับผม
ความชำนาญในการทำสีน้องก็ทำได้พ่นสีรถก็ทำได้เพราะว่าน้องเขาได้เห็นมาตั้งแต่เล็กๆนะคะเอาละค่ะหลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณพี่ที่ทางอินเทอร์เน็ตแล้วอะไรต่อคะเกิดขึ้น
ครับ เออแล้วทีนี้ก็คือเขาก็แนะนำผมว่าเออก็ลองทีนี้ก็คือ ก็ลองหัดหัดทำดูคือว่าหัดก็คือหาหาลูกค้าเอง
ค่ะ
คือไม่ไม่ต้องผ่านหน้าร้านของของพ่อคือก็ก็คือหาหาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือผมก็ไปไปหาตามขับขับรถนะครับพี่
อืม
ก็ไปหาตามอ่าเว็บไซต์พวกขับรถต่างๆพวกเบนซ์พวกบีเอ็มพวกอะไรเงี้ยก็ไปโพสต์ว่าเออรับทำสี
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อะไรเงี้ยก็มีก็มีติดติดต่อมา
ก็คือเหมือนเหมือนกับว่าเป็นการหาลูกค้าทางอินเทอร์เน็ตไปในตัวเพราะสมัยเนี้ยอะไรอ่าพี่คิดว่ามันก็
ใช่
อินเทอร์เน็ตมันมันแทบจะทุกครัวเรือนเลยเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ครับ
เราคือเราไม่ต้องไปเดินเราต้องเราไม่ต้องไปหาหนังสือเราแค่กด search ดูเท่านั้นเองก็อาจจะเจอเว็บไซต์ของน้อง
ครับ ใช่
น้องมีเว็บไซต์ชื่ออะไรบอกได้นะตามสบายเต็มที่เลยกับท่านผู้ชม
เออมัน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 ก็มีแต่แต่ที่ผมโพสต์โพสต์ไปหลายเว็บเลยคือก็มีพวกบอยซ่าไทยแลนด์
อืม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  อืม
เอ่อพวกเอ่อ บี เอ็ม บี เอ็ม Family ขับ
อืม
แล้วก็สองร้อย เอส เอ็กซ์ขับไทยแลนด์อะไรพวกเนี้ย
อืมใช้ชื่ออะไรบอกเบอร์บอกเบอร์ก็ได้เลยเต็มที่เลยน้อง
อ๋อ
<laughs> ได้เลยมีอะไรจะได้ทางทางทางนี้ได้เลยนะคะ
อ่า อ่าถ้าเกิดอ่าท่านผู้ชมนะครับผมเอออยากอ่าสนใจทำทำสีรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับผมก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสามสี่นะครับผม
อ่าค่ะอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสามสี่ครับผม
นะคะอย่าลืมนะคะพูดคุยกับน้องยูได้โดยตรงเลย
ครับผม
นะคะน้องมีความสามารถท่านผู้ชมทางบ้านก็ควรจะสนับสนุนนะคะซึ่งเด็กหนุ่มอายุสิบห้าเนี่ย ไม่ไปเที่ยว เหมือนกับเด็กทั่วไปหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยดีต่อสังคมปัจจุบันแต่น้องก็ใฝ่ดีนะคะเป็นเจ้าของ เรียกได้ว่าอายุสิบห้าเป็นเจ้าของกิจการเป็นของตัวเองเล็กประมาณนั้นนะคะแล้วก็ถึง
<laughs>
เป็นอู่ของคุณพ่อก็เถอะอนาคตก็ต้องเป็นของคุณน้องอยู่ดีอ่ะ
ครับผม
คาดว่านะเพราะคุณน้องเพราะว่ามีความชำนาญมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วผลที่ตอบรับตอนนี้เป็นไงบ้างคะมีบ้างไหม
ก็ก็ตอนนี้ก็ก็มีก็มีหลายหลายคันเอาเอาเข้ามาตีราคาเอามาอะไรเงี้ยที่ตามอินเทอร์เน็ตที่ผม
อืมมา มาประมูลราคามาตีราคา
ใช่มาตีราคาว่าเออทำตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ครับอืมผมผมก็ตีไปแต่แต่
ค่ะ ค่ะ
แต่เข้ามาทำนี่ก็ก็ก็มีบ้างแต่ว่ายังยังยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่ามันยังเป็นช่วงแรกๆอยู่ที่ผมเพิ่งทำ
ใช่เหมือนกับ ทุกอย่างก็เหมือนกับธุรกิจที่เริ่มต้นนะถือว่าก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะขนาดเข้ามาตรงเนี้ย
ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็อายุยังแค่นี้เองอ่ะ
ครับ
อ๋อพี่ว่ามันโอเคก็เหมือนรายการพี่แหละค่ะเทปนี้เทปที่สองนะคะเนี่ยพี่ก็ยังว่าประสบต้องขอบคุณน้องด้วยที่มาวันนี้
ฮะ ครับผม
<laughs> แล้วมีอะไรอีกคะนอกเหนือจากเอ่อที่ได้ทำมาหรือว่าตอนนี้มีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อยังยังครับยัง
อาจจะต้องมีกุ๊กกิ๊กบ้างอะไรอย่างเงี้ยเด็กหนุ่มนะคะ
อ่าครับผมก็ต้อง
อืม
กุ๊กกิ๊กบ้าง
นะคะแล้วอ่าสถานที่ที่แบบว่าเวลาเหนื่อยๆไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง
อืมส่วนมากไปเที่ยวที่ไหนอ่ะผมผมไม่ค่อยได้ไปเที่ยวนะ เออส่วนมากคือพอพอ
<laughs> หรือว่าจะอยู่แต่หน้าคอมหน้าอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา
คือคือพอเลิกงานเสร็จเนี่ยผมก็ไปไปออกกำลังกายอะไปไปวิ่งพอดีอ่าที่อู่มันจะจะอยู่ตรงข้ามสนามกีฬารามอินทราพอดีเลยครับ
อืม อืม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 
ครับผมตรงรามอินทราซอยสิบเก้า
ค่ะค่ะ
ใช่มันจะสนามกีฬาก็คืออยู่ตรงข้ามไปเดิน
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
สองก้าวก็ถึงแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะอ๋อ
พอเลิกงานผมก็แต่งตัวไปวิ่งไปฟิตเนสมั่งอะไรพวกนี้ครับออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะโอ้ท่านผู้ชมคะอยากสนับสนุนเด็กคนนี้หรือว่าเด็กหนุ่มทั่วไปนะคะอยากจะอ่าให้เด็กหนุ่มทั่วไปของประเทศไทยหรือเยาวชนของชาติอยากให้ทำตัวอย่างแบบนี้นะคะคือหลังจากเลิกงานแล้วไปเล่นกีฬาไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันดีต่อสังคมมีสายเดี๋ยวช่วยคุณคุยสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่มกาญจนบุรี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะคุณหนุ่ม
ได้ยินครับ
อ๋อค่ะคุณหนุ่มมีอะไรพูดคุยไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมครับ
ค่ะได้ยินไหมคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> สงสัยจะขัดข้องทางเทคนิคนะคะอากาศเย็นมากโทรศัพท์ก็เย็น
ครับผม
<laughs> อ่างั้นมาต่อกันเลยเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเอ่ย
ครับผม เออถึงอ่าอ่า อ่าออกกำลังกาย
ออกกำลังกายใช่ชอบอะไรออกกำลังกายอะไรเป็นพิเศษ
ก็ส่วนมากคือวิ่งวิ่งก่อนวิ่งเสร็จแล้วก็มาฟิตเนส
อืมฟิตเนสนะคะอ๋อ
ครับผม
ฟิตเนสแล้วก็คือต้องให้ได้เหงื่อแล้วก็พักผ่อนแล้วเรื่องเรียนเราก็ไม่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 มีอะไรไม่ทิ้งเลยเกรดเฉลี่ยออกมาดีไหม
ใช่ ไม่ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ครับผม อืมดีไหมก็ก็ไม่ค่อยดีคือผมเป็นคนเรียนที่ไม่ค่อยเก่งอะไรแต่คือมีความ
อืม แต่ว่าอ๋อ
เน้นความรับผิดชอบสูงเอาก็
ใช่ใช่อันนี้บอกว่าอยู่เอ่อไทยบริหารธุรกิจ
ตอนตอนนี้เรียนอยู่ อ่าไทยบริหารธุรกิจครับผม
อืมปวอยู่ปีหนึ่งเองอะปวชหนึ่งอะ
ก็ ครับผม
นะคะคงเป็นนักเรียนชายที่ตัวโตที่สุดในห้อง
อ่า
อ่า
ครับ
อ่านอกเหนือจากที่เรียนหนังสือแล้วก็เอ่อเปิดเว็บไซต์ทำเกี่ยวกับพวกรถแล้วหรือทำสี
ครับผม
ได้ข่าวว่า น้องยูเนี่ยก็รับจ็อบผู้แบบวงการบันเทิงบ้างอย่างเช่นถ่ายอะไรพวกนี้
อ๋อ
เอ็ม วี เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังซิเออไปมาได้ไงแต่ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดูสิอายุสิบห้าสูงใหญ่และหล่ออย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแมวมองบ้างนะคะ
ครับ อ่าฮะ
นะคะลองเล่าให้ฟังบ้าง
ก็คือวันวันนั้นไปหางานนั่นแหละครับคือไปเอ่อไปสมัครงาน เอ็ม เค ที่ที่ไอที
ค่ะ
และทีนี้ก็คือเดินเดินกำลังจะกลับบ้านแล้วพอดีเขาเขาไม่รับอายุไม่ถึงตอนนั้นอายุสิบสี่
อ๋อค่ะ
ครับแล้วทีนี้ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาเขาบอกอ่าแมวมองก็คือเขาบอกว่า
ค่ะแมวมองแมวมองประมาณแมวมอง
เขาบอกเออสนสนใจอ่ะแบบเอออยากเล่น เอ็ม วี อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอก
ค่ะ
ครับครับอะไรเงี้ยเขาเขาก็ให้ให้เบอร์มา
ค่ะ
ให้ให้เบอร์พี่เขามาครับอืม
เบอร์ติดต่อเบอร์ติดต่อนะคะ
ครับ นี่เออผมผมผมก็ลองโทรไปโทรคุยอะไรครับอืม
อืมอืมอืมแล้วที่ว่าการลองโทรก็ไม่เสียหายใช่ไหม
ใช่ใช่
กลัวมั้งไหมก่อนที่จะโทรไปเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีค่ะมีอะไรแบบว่าแบบเนี้ยค่ะแบบอู้ให้เบอร์เบอร์โทรไว้โทรไปแล้วอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมกลัวไหมไม่ไม่ไม่กลัวนะครับ
ไม่กลัวเนาะอืม
ครับ คือถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แล้วก็
เราก็ยังคิดว่าเราดูแลตัวเองได้นะคะแล้วเป็นไงต่อ
อ่าคิดว่าดูแลตัวเองได้ ก็ทีนี้พอดีพี่เขามีงานงานหนึ่งที่มันเป็นถ่าย เอ็ม วี ของของพีเสดิร์ด
อ๋อพีเสเดอร์เพลงอะไรจะได้ไปตามดู <laughs> อ๋อเหรอออกได้ยังเอ่ย
ครับ เพลงเพลงสาวสดิ้งครับ ครับผม ออกแล้วออกแล้วครับ
อ๋อเหรออ๋อชุดใหม่ชุดใหม่นี้เลยใช่ไหมคะ
ชุดใหม่ครับผม ครับผมชุดใหม่นี่เลย
อ่าเป็นไงกับงานใหม่ทำยังไงบ้าง
ก็ทำยังไงก็ ก็ก็ก็ที่แรกก็เก่งๆนะครับผมก็คือเล่นไม่ออกก็แข็งเลยใน
ค่ะ
เอ็ม วี ครับ
แข็ง
ครับ
<laughs> เทคยับเลยหรือเปล่าคะ
ครับผม
ประมาณนั้นนะคะ
อ่า
เอาละค่ะเอ่อหลังจากเอ่อได้กี่งานแล้วทำไปเยอะหรือยังไอ้ตรงตรงตัววงการบันเทิงเนี่ย
คือส่วนมากก็คือมีแต่ cast ครับผมไป cast ไป
เอ่อไป cast ไปเรื่อยๆนะคะ
อ่า
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะคะเราใหม่ๆนี่ก็ต้องขยัน cast จะได้งานแต่รู้สึกน้องยูก็รู้สึกจะไม่ค่อยเกี่ยงงานเนาะทำได้หมดเลย
ครับผม ครับ ทำได้หมดครับ
ก็ เก่งมากเลยทำก็เอ่อเป็นเด็กหนุ่มที่น่าสนับสนุนนะคะคือน้องยูเนี่ยก็จะไม่เกี่ยงงานเลยนะคะเดี๋ยวน้องยูขอขายของแป๊บหนึ่ง <laughs> นะคะเอ่อเอ่อผู้สนับสนุนรายการโดยทานานะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาบนผิวหน้าคุณนะคะถ้าสนใจนะคะที่จะติดต่อผลิตภัณฑ์ทานาหรือต้องการจะใช้ผลิตภัณฑ์ทานานะคะ
ครับผมมาเชิญ
ติดต่อกับดิฉันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สี่ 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 แปด ตัวแทนที่สนใจเป็นตัวแทนอยู่ต่างจังหวัดโทรพูดคุยกับดิฉันได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สี่ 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 แปด นะคะสำหรับสิบสายแรกในวันนี้ทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งสิบสายแรกที่โทรมาเราจะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเต็มนะคะกับผลิตภัณฑ์ทานาตอบโจทย์ทุกปัญหาบนผิวหน้าคุณค่ะเอาละค่ะเรามาคุยกับน้องยูต่อนะคะอืมคิดว่า
ครับ ครับ
ตรงเนี้ย ถึงจุดที่เราโอเคหรือยัง happy หรือยังแล้วตอนนี้เอาไปดูเอาเอาเอาตรงนี้ถึงหรือยังอีกคำถามหนึ่ง
อ่า คือ
ตรงนี้ถึงที่เราเป้าตั้งเป้าไว้หรือยัง
ก็คือก็คือมันมันมันมีมันมันมันก็โอเคนะก็คือครอบครัวมันอบอุ่นผมผมรู้สึกเออ
อบอุ่นขึ้นได้พูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณพ่อ
ใช่คือแต่ก่อนเคยคิดว่าเออเขาแบบเออทำไมทำไมไม่ให้ตังค์
มันไม่รักทำไมก็ไม่ให้สตางค์เราหรือแล้วก็มีปัญหาอะไรเราไม่รู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออทำ เอออะไรอย่างเงี้ย เออใช่แต่คือจริงๆเขาอยากสอนให้เราแบบอยากสอนให้เราแบบเออรู้รู้จักความลำบากรู้จักการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมตอนตอนนี้ก็คือแล้วก็ไม่มีปัญหาคุณพ่อกับกับแม่เลี้ยงก็ไม่มีนะคะ
เออไม่มีครับ ไม่มีไม่มี
อ๋อค่ะก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ตอนนี้เวลามีปัญหาอะไรเราก็สามารถพูดคุยกับคุณพ่อได้เลย
ใช่ครับผม
นะคะโดยตรงเลยนะคะ
ใช่
ก็ยินดีด้วยที่ได้เข้าใจกับคุณพ่อ
ครับผม ครับ
เอ่อโดยที่ไม่ไม่ไม่มีอะไรค้างคาใจมา
ครับ
ขนาดนั้นแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ปรับได้ตัวได้เร็วเนาะนะแล้วทุกวันนี้วันหยุดก็ยังช่วยที่อู่บ้าง
ครับผม ช่วยช่วยครับเมื่อเมื่อกี้ก็ช่วยอยู่วันนี้
เหรอโอ้พอดีดิฉันโทรไปถามวันนี้ท่านผู้ชมข่าวก็มันอุบิเหตุนิดหน่อยเลยค่ะ
ครับ
แขกรับเชิญที่จริงๆแล้วน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากโทรไปครับครับภายในเวลานี้ก็มาตรงเวลาเป๊ะนะคะตรงเวลาเป๊ะเลยต้องขอบคุณน้องยูแล้วก็
อ่ะ ครับผม
อืมถ้ามีโอกาสหรืออะไรอีกเนี่ยอยากจะเชิญน้องยูมาคุยเพราะมันยังมีอะไรที่พี่ยังคิดว่าพอได้พูดคุยกันตรงนี้เพราะเรามาเราไม่ได้เตรียมกันไว้เลยแล้วเตรียมแป๊บเดียวเองอ่ะ
อ๋อครับผมได้ ครับผม
แล้วจริงๆแล้วพอได้พูดคุยแล้วอะไรอีกอ่ะพี่คิดว่ามันยังมีอะไรที่น่าจะพูดคุยกันมากกว่านี้อีก
ครับ
นะคะเอาไว้โอกาสหน้าแล้วพี่ก็อาจจะต้องเอ่อมาเชิญมาอีกสักรอบหนึ่ง
อ๋อได้ครับผมได้
นะหรืออาจจะมีงานหรือในอนาคตที่ยกกอง
ฮะ
จองไว้ก่อนได้ไหมอาจจะเป็นพิธีกรร่วมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมได้ครับผมครับ
ได้ไหมลุยต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าน้องเขาดูน่ารักและดิฉันก็ดูสวยน่ารักนะคะจะได้ไปคู่กัน
ครับ ครับผม
<laughs> ดีไหมคะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องยูมากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ผมครับ
นะคะท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้ ก็คงจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากน้องเขาซึ่งเด็กมากอายุแค่สิบห้าปีเองแล้วในวันที่หน้าเราก็จะนำหลากหลายของชีวิตนะคะของแต่ละคนแต่ละอาชีพเราไม่เลือกว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะคะหรือท่านผู้ใดสนใจที่จะที่จะเข้าร่วมรายการกับเราหรือว่ามีอาชีพที่น่าสนใจหรือการดำเนินชีวิตที่น่าสนใจก็โทรมาหาดิฉันได้นะคะศูนย์ แปด หก สาม เก้า สี่ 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 แปดนะคะ รายการตอนนี้ก็ยังไม่ได้จบทีเดียวเดี๋ยวพอหลังจากที่ฉันได้จบตรงนี้ส่วนตัวของดิฉันและน้องอยู่ได้ก็จบตรงนี้แต่ก็จะได้ดูผลิตภัณฑ์
ครับผม
วี ที อาร์ นะคะที่ที่เป็นผู้อุปการะคุณของเราในรายการนี้นะคะ
อ่า
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะวันอาทิตย์หน้าได้เจอกันตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ตัวแรกเลยที่ใช้เพียวๆตัวตอนออกมาชุดแรกเลยมีสามตัวคือมีตัว
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนก็อยากรู้จังเลย ค่ะ
Day Night ตัวบำรุงคนนี้นะคะค่ะแล้วก็เซรั่ม
ตัวบำรุงคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัว
ค่ะ
Day Night นะ คะตัวนี้นะคะคือตัว
Day Night
Day Night นะคะ
ค่ะ
กลางวันกลางคืน ผลของมันคือ
ช่วย
ลดริ้วรอย
ลดริ้วรอยค่ะ
แล้วก็รูขุมขนกว้างๆนี่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ดู ค่ะ แล้วก็สิวฝ้า
สิวฝ้าอ๋อตัวนี้จริงๆแล้วคือเป็นตัวลดสิวฝ้าด้วยนะคะ คือหลอดเดียวนี้คุ้มมากเลยใช้ได้ทั้งกลางวัน
และกลางคืนใช่ค่ะ
และกลางคืนนะคะหลังจากนั้นก็เป็นตัวเซรั่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวเซรั่มตัวเซรั่มนี่ช่วยลดความมันต่อมใต้ผิวหนังสำหรับผู้มีปัญหาผิวหน้า
อืม
มันนะคะช่วยได้ดีมากแล้วก็
คือตัวนี้
การันตีเรื่องสิวเซียนเลยค่ะใช้ต่อเนื่องแล้วหาย
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
เท่าที่รู้เนี่ยมีมีผู้ใช้ได้มาเล่าสู่ดิฉันฟังว่าตัวนี้ถ้าใช้ต่อเนื่องจริงๆแล้วเนี่ยบางอย่างหรือบางยี่ห้ออันนี้ไม่ได้แอบอ้างหรืออวดอ้างสรรพคุณคือต้องใช้จนหมดหลอดถึงจะเห็นผลแต่เขาบอกว่าแค่สองอาทิตย์คือต่อเนื่องจริงๆเนี่ยรู้เรื่องเลยมันก็เออ
ค่ะ
มันก็โอเคเพราะดิฉันก็ได้เราพิสูจน์แล้วนะคะว่ามันใช่นะคะหลังจากนั้นนะคะตัวที่สาม
ตัวที่สามคือมาร์คมาร์ครอบ
คือมาร์กหน้ามาร์กลอกมาร์กลอกมันจะมีใช่ไหมคะตัวนี้เปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ลอกสิวเซียนดี
ใช่ครับ peel off
อ๋อ
มาก
ค่ะ
ค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเซียนรอบจมูกหรือใต้คาง
สิวเซียนค่ะ ค่ะใต้คางค่ะ
มาร์ค มาร์คทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วดึงออกมานี่มันจะ
พอมันแห้งใช่ไหม
ใช่